อันนี้บ่เหม็นบ่เค็ม นัว พี่น้องเอ้ย เนื้อแดง กับไฟกูกะอันหมดแก๊ส หมดแก๊สอีหลี กับแกล้ม กับแกล้ม เผาหนังเค็ม โอ้ ต้องกองไฟโลด หนังย่างหนา หนังควาย พลิกบ่ได้วะ ชึบ พลิกทางหนังมันลงเนาะ ต้องเผาให้ใหม่ๆแบบนี้พี่น้อง กินได้อยู่เด้นี่ ไม่ใช่กินไม่ได้นะ กินได้นะนี่
เขาก็ซื้อแบบมีต้นยาง ได้กรีดยาง เดี๋ยวก็ได้คืน เห็นไหม กำลังลุ้นเลย ก็ถูกหวย
ถูกหวย
นั่งผิงไฟกันอยู่นั่นน่ะ
หนาว ลองมันตอนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย กิน ใส่เย็นจักหน่อยก่อน มันร้อน การเผาหนังพี่น้องเอ้ย เผาหนังคนอีสานบ้านเฮาเนาะ นึ่งข้าวฮ้อนๆ บาดที่นี่ เอ้ย เบิดเท่านั้นเด้ เห็นปะ เป็นเยี่ยงนี้ มันจะเป็นเยี่ยงนี้ อันนั้นก็กำลังฟึดๆๆๆได้ที่ อันกำลังได้ที่พี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็จะเฮ็ดจังซี่บัดนี้ บ่ให้มันขม ถ้าบ่ขูดออกมันก็สิขม เดี๋ยว กินแบบลาวๆ ลาวๆ บ้านเรา สวยงาม อย่าว่าจั่งซี้เด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็เขี่ยออกจั่งซี้แหละนี่ ไว้มันเย็นก่อน จ้ะ มันสิได้แบบนี้พี่น้อง เนื้อข้างในเป็นแบบนี้ ชิ้นที่สามกำลังตามไป กับแกล้มชั้นดีเด้นี่พี่น้อง สำหรับคนอีสานบ้านเฮา เอ้ย หนังควาย หนังเค็ม ของแซ่บของดี มาแต่ลาวเด้อพี่น้องเอ๋ย นุ่ม กรอบนอกนุ่มใน หอม บ่เหม็นเด้อพี่น้อง บ่เหม็นคือนั่นเด้อ เหม็น โอ้ย อันใดเหม็น แล้วก็เค็มแฮง บ่แซ่บ อันนี้บ่เหม็น บ่เค็ม นัว พี่น้องเอ๋ย เนื้อแดง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง รสคนกาฬอีสานพาม่วนคือเก่านั่นล่ะ เผาหนังก่อนมื้อนี้ แซ่บๆ นำกัน หอมห่วยๆ